ครูป้าค่ะหนูไม่ได้ยินเสียงค่ะ
หนูก็ไม่ได้ยินค่ะ
หนูก็ไม่ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยินเสียง
ไม่ได้ยิน
ครูพลอยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินค่ะ ไม่ได้ยินเสียงคุณครูเลยอะ ได้ยินเสียง
ครูแอน
แต่
ครูแอนไม่มีเสียงค่ะครูแอน
อ๋อไม่มีเสียงเหรอคะ ได้ยินหรือยังเอ่ย
อ่าได้ยินแล้วค่ะ ได้ยินแล้ว
น่าจะเป็นที่ไมค์
แต่หนูไม่ได้ยินเสียงครู
อ่าพอพอ พูดเลย
ไป
โอเคค่ะ แล้วก็ปิดไมค์ตัวนั้นนะคะ อ่าโอเคนะคะ เด็กๆไมค์คุณครูพลอยมีปัญหาแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวครูแอนขอย้ายของแป๊บนึง
โอเคค่ะ เด็กๆได้ยินเสียงคุณครูพลอยหรือยังเอ่ย โอเคเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาร้องเพลงสวัสดี เพลงประจำห้องเราสองเพลงนะคะ เด็กๆเด็กๆเปิดไมค์เราร้องเพลงพร้อมกับคุณครูพลอยเลยนะ เดี๋ยวคุณครูพลอยขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อนนะคะ จะได้เห็นเด็กๆทุกคนเลย เพลงแรกสวัสดีคุณครูที่รักนะคะ โอเคนะคะหนึ่งสองสามสวัสดี
สวัสดีวัน
ที่รัก
รู้จักตั้งใจอ่านเรียน
ยามเช้า
มาโรงเรียน
ยามเช้าเรามาโรงเรียน
เรียน
รู้จัก
จาก
เรียนขยัน
ขยันเรียน
เพลงสวัสดีวันนี้พบกันนะคะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจทันฉันได้พบเธอโอลา
โอลาลา
ลา
ลาลา
โอ
โอลาลา
ลาลาลาโอ้โหเยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆสวัสดีวันศุกร์ค่ะเด็กๆวันศุกร์สีฟ้า
อยากไป
งั้นวันนี้เรามาร้องเพลงหนึ่งเพลงเพลงวันศุกร์นะคะหนึ่งสองสามวันศุกร์เราสนุกคลื่นเคงร้องเพลงสุขใจ เสาร์อาทิตย์
ฉันคิด
ใครเด็กๆอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนกัน วันนี้นะคะเด็กๆในสัปดาห์นี้เราเรียน หน่วยอะไรนะ
คอยดูหน้าจอตรงนี้ได้เสียง
ไดโนเสาร์ครับ
หน่วยไดโนเสาร์ยอดเยี่ยมเลยค่ะเก่งมากๆเลย วันนี้คุณครูพลอยก็พาพี่ไดโนเสาร์มารู้จักกับเด็กๆด้วยอ่ะเด็กๆดูซิเอ่ยว่าวันนี้คุณครูพลอยพาพี่ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรมาจำได้ไหมนะ ฟันของเขาแหลมคมมากเลย
กินเนื้อสัตว์เป็นอาหารครับ
อ่าเยี่ยมเลยค่ะไดโนเสาร์ของคุณครูพลอยคือพี่ทีเล็กนั่นเองแล้วเด็กๆยังจำเพลงไดโนเสาร์ได้ไหมเอ่ย จำได้ไหมคะเพลงไดโนเสาร์ที่เราฝึกร้องกัน โอเคถ้าเด็กๆจำได้เด็กๆเปิดไมค์ร้องเพลงไปพร้อมกับคุณครูพลอยเลยนะ
อาจจะไม่ร้องให้ครูฟัง
หนึ่งสองสามเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ ผักผลไม้นานา ไดโนเสาร์แข็งแรงหนักหนาพอรับประทานอาหาร
ทานอาหาร
เด็กๆอยากร่างกายแข็งแรง ลองทำตามไดโนเสาร์ดู
ทานไดโนเสาร์
รับประทานอาหารห้าหมู่ จะแข็งแรงอย่างไดโนเสาร์
แปลงแบบไดโนเสาร์
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยค่ะเด็กๆวันนี้นะคะกิจกรรมเสริมประสบการณ์เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์กันแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คุณครูพลอยมีคำถามมาถามเด็กๆด้วยค่ะ
กินก่อน
เอ๊ะทุกวันนี้เด็กๆยังเห็นพี่ไดโนเสาร์อยู่ไหมเอ่ยแบบมีชีวิต
ชื่อเหรอ
พี่ไดโนเสาร์ยังยังมีอยู่ให้เด็กๆเห็นไหมคะเด็กๆยังเห็นพี่ไดโนเสาร์เดิน
ชื่อ พอแล้วพอแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
เด็ก เลย ยังเห็นพี่ไดโนเสาร์อยู่ไหมนะ
อะไรนะคุณครูถามอะไรนะ
โอเคเลยค่ะไม่เห็นแล้วใช่ไหมแล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า
รีบมารีบกินลูก
ทำไมเราถึงไม่เห็นพี่ไดโนเสาร์แล้วเป็นเพราะอะไรนะ
รีบแล้ว ที่ไดโนเสาร์
มันสูญพันธุ์ไปแล้วครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยค่ะเพราะว่าสูญพันธุ์ไปแล้วใช่ไหมเอ่ย
อืม รีบกินให้เสร็จแล้วแม่ไม่กินนม
เอ๊ะแล้ว พี่ไดโนเสาร์ของเราสูญพันธุ์ไปแล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปเพราะอะไร
พันไปก็
อ่าเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตปักหมุดไปหาเด็กๆทีละคนเลยนะเด็กๆลองเดาแล้วก็ตอบคำถามดูนะคะคนแรกเลยน้องมิ้มเลยค่ะ น้องมิ้มสวัสดีค่ะ น้องมิ้นคะน้องมิ้นคิดว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไรคะ
เพราะอะไร
ลองทายดูนะ
ด้วย
เพราะอะไรเอ่ย
กาบาทครับ
มันไม่สบาย
ผมไม่สบาย
อ๋อ น้องมิ้นบอกว่าที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะไม่สบายโอเคเลยค่ะ ขอบคุณค่ะน้องมิ้น
อืม ไม่ได้กินแล้ว
เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลย เด็กๆสามารถตอบคำถามได้ด้วยตัวเองแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะว่าจะผิดนะเด็กๆถ้าเด็กๆตอบมาก่อนเลย คนต่อไปเลยค่ะ ยอดเยี่ยมเลย น้องมัสยา น้องมัสยา
อืมสูญพันธุ์เพราะอะไร
สวัสดีค่ะ
สูญพันธุ์เพราะอายุเยอะไปแล้ว
น้องมัสยาค่ะ น้องคิดว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไรนะ
ถ้าคุณครูบอก ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไรคุณครูบอก
อยากกับไดโนเสาร์ค่ะ
สูญพันธุ์เพราะอะไร
อะไรนะคะ
ศูนย์ พันคะ
สูญพันธุ์เพราะอะไรไดโนเสาร์อะลูก
ไดโนเสาร์
สูญพันธุ์เพราะอะไรคุณครูถาม
ส่วนพันธุ์
เพราะอะไร
พระ ไม่รู้
ถามคุณครูสิสูญพันธุ์เพราะอะไร
โอเคค่ะ โอเคเลย ขอบคุณค่ะ น้องมัสยาขอบคุณค่ะ
สูญพันธุ์เพราะ อายุหลายปีบอก
อายุหลายปีค่ะ
อ๋อสูญพันธุ์เพราะอายุหลายปีแก่แล้วใช่ไหม โอเคเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดีนะ
ขอบคุณค่ะยอดเยี่ยมมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
เป็นคำตอบที่ดีมากเลย อ่า เดี๋ยวเรามาถามคนต่อไปกันเลยดีกว่า สวัสดีครับแทนคุณ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแทนคุณลองบอกคุณครูพลอยกับคุณครูแอนคุณครูอ้อได้ไหมว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไรนะ
เปิดแล้วครับ เปิดกล้องแล้วอ่าเปิดไมค์แล้ว บอกเลย บอกคุณครูเลย เพราะอะไรสูญ
ไม่ได้ยินเสียงคุณครูเลยอ่ะ
สูญพันธุ์เพราะอะไร
ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไรครับ
สูญพันธุ์เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าแก่แล้ว
เมื่อกี้แทนคุณบอกว่าอะไรนะ
อุอุกกาบาตชน
โอ้โห
โอ้โห
มีอุกกาบาตเยี่ยมเลยครับ แทนคุณยอดเยี่ยมมากเลยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคเลย
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับ เยี่ยมมากเลยครับ แทนคุณ คนต่อไปขออนุญาตถามไปที่เลออนนะคะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับเลออนครับเลออนคิดว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไรนะ
เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนไป ไม่มีอาหาร และมนุษย์ก็ล่าไปไม่มีอาหารทำไมมันให้สัตว์ทุกตัวล้มตาย
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเลออนเยี่ยมมากเลยเก่งมากๆเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้ว
คนต่อไปขออนุญาตถามไปที่น้องน้ำมนต์นะคะ
ถูกอะ
น้ำมนต์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องน้ำมนต์คิดว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไรนะ
ไม่สบายค่ะ
ไม่สบายโอเคเลย ขอบคุณค่ะน้ำมนต์
ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลย ปุญญาปุญญาสวัสดีค่ะ
ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะว่าอะไรลูก
เพราะว่าเป็นเรื่องของกายค่ะ
ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะไดโนเสาร์ตายนั่นเองเยี่ยมเลยค่ะปุญญายอดเยี่ยมเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อน
โอเคเลยเก่งมากๆเลยค่ะขออนุญาตถามไปที่น้องเขื่อนนะคะ น้องเขื่อนสวัสดีครับ
ยัง
น้องเขื่อนน้องเขื่อนคิดว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไร
ไดโนเสาร์หายไปแล้วเพราะอะไรลูกตัวดัง
อะไรนะ
แผ่นดินไหวอะค่ะ
อ๋อแผ่นดินไหวนั่นเองโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อ่าเดี๋ยวคุณครูพลอยขออนุญาตแชร์สารคดีให้เด็กดูนะว่า ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไร อ่าเด็กๆเตรียมความพร้อมก่อนนะเอามือจับผม เอามือแตะไหล่ เอามือแตะอก เอามือจับผมจับผมจับผมช่างดูหน้าดมหน้าดมจริงๆเอามือแตะไหล่แตะไหล่แตะไหล่ช่างดูไฉไลไฉไลจริงๆเอามือแตะอกแตะอกแตะอกช่างดูตลกตลกจริงๆเอามือวางไว้ที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆโอเคเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูสาเหตุที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์กันนะคะ โอเคเลยค่ะเดี๋ยวคุณครูพลอยขออนุญาตแชร์หน้าจอให้เด็กๆดูก่อนนะ สักครู่นะคะ ดูกันนะ ว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไร
การล่ากันเอง เมื่อหลายล้านปีก่อน โลกได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา ซึ่งมีหลากหลาย มีทั้งประเภทกินเนื้อและกินพืชเป็นอาหาร ต่างฝ่ายต่างได้รับสมญานามว่าเป็นนักล่า แต่สายพันธุ์ของไดโนเสาร์ก็ได้สิ้น การสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ การล่ากันเอง เมื่อหลายล้านปีก่อน โลกได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา ซึ่งมีหลากหลาย มี กินเนื้อและกินพืชเป็น ต่างฝ่ายต่างได้รับสมญานามว่าเป็นนักล่า แต่สายพันธุ์ของไดโนเสาร์ก็ได้สิ้นสุดลง เมื่อเขาเผชิญหน้ากับหายนะอันใหญ่หลวงจากการล่ากันเอง และฝูงสัตว์ที่มีแต่โลก จึงทำให้สิ่งมีชีวิตหลายคน ดังที่ถูกกำจัดพุ่งชน และภูเขาไฟก็เริ่มระเบิดกัน ทำให้พืชเป็นพิษ ไดโนเสาร์ที่กินพืชนั้นจึงลด
ครูคะไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
บอกบอกไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเสียงเหรอคะ
เสียงค่ะ ไม่ยิน
โอเคค่ะสักครู่นะคะเด็กๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูอันดับ
เดี๋ยวพี่ไปฟังข้างนอกให้ฟัง
ครูพลอยไม่ได้ยินเสียงค่ะครูพลอยอ่าแชร์เริ่มใหม่เลยก็ได้นะ
โอเคค่ะคุณครูพลอยขออภัยด้วยนะคะวันนี้ไมค์ของคุณครูพลอยมีปัญหา เดี๋ยวเด็กๆรอคุณครูพลอยสักครู่นะคะ ขอเวลาเด็กๆสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่า ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไร ตอนนี้เด็กๆได้ยินเสียงหรือยังคะ
ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงอ่าเสียงคลิปอะค่ะครูพลอย ได้ยินเสียงครูพลอยแต่ไม่มีเสียงคลิปวิดีโอค่ะครูพลอย
เดี๋ยวคุณครูพลอยขออนุญาตลองแชร์อีกหนึ่งรอบนะคะต้องขออภัยเด็กๆทุกคนด้วยนะอยากให้เด็กๆได้ยินเสียงในคลิปวิดีโอมากๆเลย ได้ยินเสียงไหมคะ
ไม่ได้ยินค่ะครูพลอย
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูพลอยให้เด็กๆดูภาพก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูพลอยจะอธิบายให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเมื่อกี้เด็กๆได้รับชมภาพไปแล้ว แล้วคุณครูพลอยขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูพลอยจะส่งคลิปวิดีโอนี้ไปให้เด็กๆดูอีกหนึ่งรอบนะคะ สาเหตุที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์นั้นเกิดขึ้นอย่างแรกเลยค่ะ คือการล่ากันเอง ไดโนเสาร์ที่กินเนื้อนะคะ ก็จะมาล่าไดโนเสาร์ที่อ่อนแอกว่าไดโนเสาร์กินพืชหรือไดโนเสาร์ที่ตัวเล็กกว่าค่ะ ก็จะเกิดการล่ากันเอง ตัวไหนที่สู้ไม่ได้นะคะ ก็จะกลายเป็นอาหารของไดโนเสาร์ตัวใหญ่นั่นเองค่ะ เด็กๆค่ะ อย่างเหมือนในภาพเลยหรือในคลิปวิดีโอเห็นไหมคะว่าไดโนเสาร์เขาสู้กัน ก็เป็นการล่าอาหารเพื่อดำรงชีวิตความอยู่รอดของเขานั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งสาเหตุเลยเกิดจากอุกกาบาตพุ่งชนโลกค่ะเด็กๆอุกกาบาตพุ่งชนโลกนะคะ ก็ทำให้เกิดแก๊สพิษไปทั่วเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ต้นไม้ใบไม้นะคะ เป็นพิษ เมื่อไดโนเสาร์ที่กินพืช ไปกินใบไม้หรือกินหญ้านะคะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยได้รับแก๊สพิษแล้วก็เสียชีวิตนั่นเอง จนเกิดการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ และก็มีอีกสาเหตุหนึ่งนั่นก็คือ ภูเขาไฟระเบิดค่ะ ภูเขาไฟระเบิดก็ทำให้อากาศเปลี่ยนแปลง ไดโนเสาร์นะคะ ปรับตัวไม่ทัน นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์นั่นเองค่ะเด็กๆ แล้ววันนี้คุณครูพลอยมีเกมจับคู่ภาพกับเงาไดโนเสาร์มาให้เด็กๆได้ร่วมเล่นด้วยนะคะ เกมนี้ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพและรายละเอียดของไดโนเสาร์นะ แล้วก็มองเงา แล้วเรามาจับคู่กันว่าภาพไหนคู่กับเงาไหนนะคะ โอเคเด็กๆพร้อมไหมเอ่ย โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะ อ่า ภาพนี้มีไดโนเสาร์ทั้งหมดกี่ภาพนะ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มีภาพเงา
มีต้องครูของเราวันนี้
มีภาพเงาอีกกี่ภาพ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะ ว่าภาพที่หนึ่งคู่กับเงาไหน ภาพแรกเลยเด็กๆสังเกตรายละเอียดไดโนเสาร์ตัวนี้มีอะไรอยู่ที่บริเวณคอและบริเวณหลังคะ
เงินค่ะ
อ่ะเด็กๆอ่าโอเคเลย แล้วภาพที่หนึ่งจะไปคู่กับเงาไหนคะ เงาที่หนึ่ง สอง สาม หรือสี่นะ
เงาที่หนึ่งค่ะ ที่สองที่สองครับ
ตอบเลย
โอเคค่ะ คุณครูได้ยินคำตอบของเด็กแล้ว
อันที่หนึ่งค่ะ
เอ๊ะเยี่ยมเลย เงาที่สองนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปกันเลย ภาพที่สองไดโนเสาร์ตัวนี้ มีอะไรน่าที่เด็กๆสังเกตเห็น
เงาที่สี่หรือสามมีดาวค่ะ
อ่าอยู่บริเวณที่หลังเขาใช่ไหมคะ แล้วเขาต้องไปคู่กับเงาไหนนะ
ไหนหน้าหมูครู
เงา
เงาไหนตี
สี่เงาที่
เงาที่เท่าไหร่อ่ะ
เงาที่สี่เงาที่สี่
เงาที่สี่
เงาที่
เงาที่
ยอดเยี่ยมเ
สี่
สี่
ลย
เงาที่ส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 ี
ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ
่
โอเค คุณครูพอได้ยินแล้ว ยอดเยี่ยมเลย ภาพที่สามค่ะเด็กๆ คอเขาเป็นยังไงคะ คอของเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ คอเป็นยังไงนะ คอยาวมากเลย
เลขสามครับ เลขสามครับ
เพราะฉะนั้นเขาต้องคู่กับเงาที่สามใช่ไหม เรามาดูเฉลยกันเลย โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลย ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ และตัวสุดท้ายมีอะไรนะให้เด็กๆสังเกตเห็นชัดเจนเลย เขามีอะไรนะ
เขาค่ะ
มีเขาแล้วก็มีแผงคอด้วย
เลขหนึ่งครับ เลขหนึ่ง
คู่กับหมายเลขหนึ่งใช่ไหมโอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่าปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย ภาพต่อไป เงานี้คู่กับอะไรนะ
น้องสาวยืนได้ด้วยเหรอ
คู่กับอะไรนะ
เงา
เงาที่หนึ่งสองหรือสามคะ
เงาที่หนึ่ง อืม
ตัวนี้คู่กับนี้
โอเค ยอดเยี่ยมเลย เงาที่สามเก่งมากๆปรบมือให้ตัวเองดังๆเลย
เฮ้ย เก่ง ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
เก่งมากเลย
เก่งนะคะ
อ่า แล้วภาพต่อไปไดโนเสาร์
เอาภาพที่สอง
สีชมพู
คู่กับตัวไหนเนี่ยลูกไหนที่เหมือนกัน
คู่กับ
เอาที่
คู่กับตัวไหนคู่กับอันที่ห่นึ่งคู่กับรูปที่หนึ่ง
เงาไหนเอ ยคู่กับเงาไหนคะ
เงาที่หนึ่ง
คู่กับรูปไหนคะ
เอาที่หนึ่งครับ
เยี่ยมเลย โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ คู่กับเงาที่หนึ่งนั่นเอง และตัวสุดท้ายค่ะ ไดโนเสาร์ตัวนี้คู่กับเงาไหนหน้าหนึ่งสองหรือสามคะเด็กๆ
เงาที่สองค่ะ เงาที่สอง
ใช่หรือเปล่านะ
เงาที่สองเงาที่สองครับ
โอเคเลย ยอดเยี่ยมมากๆเลยตบมือให้ตัวเองทุกคนเลยค่ะเด็กๆโอ้โหวันนี้เด็กๆเก่งมากๆเลย
ปรบมือให้ตัวเอง เอาไปเสียงอ่ะ คุณไหม
ตอบคำถามแล้วก็ กล้าแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสาเหตุที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ยอดเยี่ยมกันทุกคนเลยค่ะ แล้ววันนี้คุณครูพลอยก็ต้องขออภัยในเรื่องเสียงที่มีปัญหาด้วยนะคะทำให้เด็กๆไม่ได้ยินเสียงในคลิปวิดีโอของคุณครูพลอยนะคะ และเดี๋ยวคุณครูพลอยจะส่งคลิปวิดีโอให้เด็กๆได้รับชมอีกหนึ่งรอบนะ วันนี้เราเด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วว่าสาเหตุที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เป็นเพราะอะไร นั่นก็คือหนึ่ง เกิดการล่ากันเองสองอุกกาบาตพุ่งชนโลกเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ลง วันนี้เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลย ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ ยอดเยี่ยมเลย ก่อนที่จะจบกิจกรรมของคุณครูพลอย เดี๋ยวเรามาร้องเพลงไดโนเสาร์พร้อมกันนะคะ เด็กๆเปิดไมค์และทำท่าทางไปพร้อมกับคุณครูพลอยเลยนะ หนึ่ง สอง สาม
โอเค
เจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
กินผักผลไม้นานา ไดโนเสาร์แข็งแรงหนักหนา ก็รับประทานอาหารห้าหมู่เด็ก เด็กเด็กแข็งแรง
ลองทำตามไดโนเสาร์ดู รับประทานอาหารห้าหมู่จะแข็งแรงอย่างไดโนเสาร์เอ่ยยอดเยี่ยมมากๆเลย วันนี้เด็กๆตั้งใจเรียนมากๆเลยค่ะ และก็เดี๋ยวคุณครูพลอยจะให้เด็กๆไปพักนะคะ แล้วก็เตรียม ใบกิจกรรมเกมการศึกษาด้วยนะคะ เตรียมสี เพื่อมารอเรียนกับคุณครูแอนในกิจกรรมเกมการศึกษานะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปพักดื่มน้ำเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในกิจกรรมเกมการศึกษานะคะ โอเคไหมคะเด็กๆ โอเคเลยค่ะ เด็กๆไปพักได้เลยค่ะ